ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ 28 ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ 28 กันเลยดีกว่าครับ ชัยชนะที่กรีฟีดสามารถพิชิตป้อมปราการโดนเดย์ได้นั้น มันได้สร้างความระส่ำระสายให้กับหมู่ขุนนางในวังเป็นอย่างมาก ความก้าวหน้าทางตำแหน่งที่ขึ้นอย่างรวดเร็วของกีฟีดก็ย่อมจะต้องมีคนที่เสียผลประโยชน์ ตอนนี้กลุ่มคนเหล่านั้น ได้มารวมตัวกันเพื่อหาแนวทางในการกำจัดกีฟีดให้พ้นทาง รัฐมนตรีฟอร์ดคือหัวหอกของการประชุมในครั้งนี้ ข่าวลือของกีฟีดที่ออกมาอย่างมากมายในช่วงนี้ ทั้งข่าวการแต่งตั้งกีฟีดให้เป็นนายพลและยกระดับกองพันเหยี่ยวให้มีสถานะเดียวกับกองทหารที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดแห่งมิดแลนด์ หรือการมอบหมายกองทัพอัศวินพยัคฆ์ขาวและทัพอัศวินมังกรขาวให้กีฟีดบังคับบัญชา ข่าวลือทั้งหมดเหล่านี้ล้วนออกมาจากคำบอกเล่าของฟลอสแทบทั้งสิ้น ความกลัวย่อมนำมาซึ่งความเสื่อม รัฐมนตรีฟอร์ดสร้างความกลัวเหล่านี้ให้เกิดแก่ผู้ที่ร่วมอุดมการณ์ เมื่อจิตใจที่ไม่มั่นคงก็ย่อมถูกชักจูงได้โดยง่าย รัฐมนตรีฟอร์ดได้กล่าวว่าถ้าหากว่ากีฟีดถึงจุดสุดยอดของตำแหน่งแล้วแล้วก็ทุกคนในที่นี้ก็ยากที่จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยภายในวังแห่งนี้ แนวร่วมที่ตอนนี้รู้จักกังวลตามคำชี้นำของฟรอสได้หารือถึงแนวทางที่จะยับยั้งความก้าวหน้าของกีฟีดในตอนนี้ การทำร้ายใครสักคนถ้าไม่โจมตีที่ตัวบุคคลก็ต้องทำลายที่ชื่อเสียง แต่กรณีของกีฟีดอย่างแรกดูจะเหมาะสมที่สุด กับคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมากับการต่อสู้แลกเลือดแลกเนื้อมา ศัตรูที่หมายเอาชีวิตก็ย่อมมีมาก รัฐมนตรีฟอร์ดเสนอแผนการฆ่ากีฟีดด้วยยาพิษแอนติอาลิส ในคืนวันเฉลิมฉลองชัยชนะ แต่แนวร่วมหลายคนดูจะกังวลกับแผนการดังกล่าวนี้ เพราะเกรงว่าเรื่องที่ปรึกษากันในที่นี้จะรั่วไหลออกไปแล้วอีกอย่างใครจะเป็นผู้ลงมือ รัฐมนตรีฟอร์ดได้บอกกับทุกคนถึงความปลอดภัยของการข่าวของตนเองและคนที่ลงมือก็ไม่ใช่พวกเราในที่นี้ เมื่อใช้ความกลัวเป็นเครื่องชี้นำคนก็ไม่แปลกที่คนเหล่านั้นจะไม่มีความมั่นคงในจิตใจ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจในแผนการในครั้งนี้ ราชินีแห่งมิดแลนด์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกันนั้นพระนางได้กล่าวกับทุกคนในที่ประชุมว่า ถ้าหากแผนการทั้งหมดนี้ไม่เป็นไปตามที่คาด นางให้สัญญากับทุกคนว่าจะเคลียร์ปัญหาให้กับทุกคนด้วยตนเอง การให้คำมั่นสัญญาจากผู้ที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเป็นอันดับสองนี้ได้สร้างความมั่นใจให้แก่กลุ่มแนวร่วมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าราชินีจะหาเหตุผลข้ออ้างใดถึงความชอบธรรมในการที่จะสังหารกีฟีด แต่เหนืออื่นใดเหตุผลลึกๆที่ราชินีแห่งมิดแลนด์ต้องการฆ่ากีฟีดนั้น อาจจะเป็นเพราะข่าวลืออย่างลับๆบางอย่าง ฟลอสได้บอกกับพระราชินีในข้อสงสัยของเขาว่ากรีฟีดอาจจะอยู่เบื้องหลังการตายของแม่ทัพยูลิอุส และแม่ทัพยูลิอุสผู้นี้เขาก็ได้มีข่าวลับๆหลังบัลลังก์กับราชินีแห่งมิดแลนด์ฟอร์ดรู้สึกพอใจมากที่เขาเลือกที่จะบอกข่าวการตายของแม่ทัพยูลิอุสและข้อสงสัยนี้แก่ราชินีแห่งมิดแลนด์ เพราะแผนการทั้งหมดในเวลานี้องค์ราชินีแห่งมิดแลนด์คือผู้วางแผนการทั้งหมด ในข่าวลือต่างๆนั้นล้วนแต่มีความจริงเจือปนอยู่ด้วยเสมอ ข่าวของราชินีก็เช่นกัน ในห้วงคำหนึ่งที่นางคิดถึงยูลิอุสอยู่นั้น เหตุผลต้นตอของเรื่องราวข่าวลือหลังบัลลังก์นั้น เรื่องทั้งหมดเหตุผลคงมาจากองค์ฝ่าบาท พระราชาแห่งมิดแลนด์ การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นสามีที่ดีได้ เวลาแห่งสงครามแบบนี้งานที่หนักอึ้งดูจะเป็นภาระและเวลาที่จะให้ครอบครัวนั้นก็ดูจะแทบไม่มีให้ หรือว่าทั้งหมดนี้พระราชาแค่ต้องการอยู่กับงานเพื่อหลีกหนีความเสียใจของพระองค์ที่อดีตราชินีแม่ของเจ้าหญิงชาลอตอันเป็นสุดที่รักของพระราชาได้ตายจากไป องค์ราชินีเองก็อยู่กับพระราชาด้วยเหตุผลที่ดูจะไม่ต่างกัน เพราะองค์ราชินีที่แต่งงานกับพระราชาแห่งมิดแลนด์นั้น ก็ด้วยเหตุผลทางการเมือง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นทุกคนย่อมค้นหาสิ่งที่ไม่มีในตนเอง ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง มันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ ความรักและเวลาที่มีให้ต่างหากคือสิ่งที่เธอปรารถนา เวลาและการเอาใจใส่ดูจะเป็นสิ่งเดียวที่ยูลิอุสมีให้แก่หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ หญิงสาวที่ต้องจากบ้านจากเมืองมาอยู่กับพระราชา ชายที่ไม่เคยจะรักเธอและใส่ใจกับเธอเลย แต่เธอแค่ต้องการใครสักคนที่คอยปกป้องเธอจากกำแพงแห่งความเหงาและความเปล่าเปลี่ยว ให้ความอบอุ่นแก่เธอในห้องนอนอันโดดเดี่ยว ที่มีเตาผิงอันแสนจะเหน็บหนาว ยูลิอุสได้ทำลายกำแพงแห่งความเหงาและทำให้ห้องที่แสนจะเหน็บหนาวได้รุ่มร้อนขึ้น ถึงยูลิอุสจะไม่ใช่ความรัก แต่เขาก็คือที่พักพิง ทางกายและใจ แต่ในตอนนี้ไม่มียูลิอุสแล้ว เธอจึงเข้าใจว่า ยูลิอุสนั่นเองคือคนที่เธอรัก คนที่พรากเขาไปจากเธอ เธอไม่มีวันอภัยให้กับผู้นั้นเป็นอันขาด เธอไม่ได้ทำในฐานะองค์ราชินีแห่งมิดแลนด์ แต่เธอทำในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันแล้ว ฟลอสได้นำสัญญาเลือดการเข้าร่วมแผนการให้ทุกคนประทับตาลงลายมือชื่อ ชัยชนะของกองพันเหยี่ยวที่โดนเดย์ทำให้ทุกคนในเมืองต่างยินดีกับชัยชนะ เสียงโห่ร้องได้ดังกึกก้องทันทีที่กองพันเหยี่ยวก้าวเข้ามาถึงประตูเมือง ทุกคนดูจะเป็นขวัญใจของชาวเมืองมิดแลนด์ไปเสียแล้ว การต้อนรับอย่างอบอุ่นของชาวเมืองจนกัสตองแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเห็น เขาได้บอกกับกัตว่า เขาไม่เคยคาดฝันหรือคาดคิดมาก่อน ว่าเขาจะได้รับการต้อนรับจากคนทั้งเมืองขนาดนี้ ไม่ว่าเขาจะชนะสงครามมาอย่างมากมายขนาดไหน ก็ไม่เคยมีครั้งใดจะเหมือนกับครั้งนี้เลย ถ้าไม่ใช่ในกองพันเหยี่ยวถึงจะรบเก่งกว่านี้ก็คงไม่เป็นที่รู้จัก กัตเห็นจริงกับกัสตอง ใช่ ทุกคนรวมถึงกัตเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเช่นกัน ยกเว้นกรีฟีดเพียงคนเดียว ข้าจะชิงประเทศแห่งนี้มาเป็นของของข้าให้ได้ กัตที่ดำดิ่งสู่ห้วงความคิดในครั้งอดีต ในครั้งหนึ่งคำพูดที่ดูห่างไกลของกีฟีดในตอนนั้น ตอนนี้มันใกล้ซะจนเราแทบจะสัมผัสกับมันได้ เจ้าหญิงชาลอตที่ดูวุ่นวายกับการแต่งตัวเพื่อรอรับกีฟีด พี่เลี้ยงของเจ้าหญิงได้พูดคุยกันว่าวันนี้เจ้าหญิงดูสดชื่นแจ่มใสมากนับตั้งแต่กีฟีดออกรบ เธอแทบจะกินอะไรไม่ได้เลย ขณะที่กองพันเหยี่ยวได้เคลื่อนพลผ่านที่ประทับของเจ้าหญิงชาลอต เจ้าหญิงได้ทรงโบกมือเรียกกีฟีด แต่คนที่ส่งเสียงชื่นชมกีฟีดอย่างเซ็งแซ่นั้นกลบเสียงของเจ้าหญิงชาลอตไปอย่างหมดสิ้น คนที่เฝ้ารอการกลับมาของกีฟีดไม่ได้มีแค่เจ้าหญิงและชาวเมืองเท่านั้น องค์ราชินีและเหล่าบริวารก็เช่นกัน แต่การเฝ้ารอของคนกลุ่มนี้ วัตถุประสงค์ดูจะแตกต่างออกไป ราชินีแห่งมิดแลนด์ฟอร์ดและผู้สมรู้ร่วมคิดตอนนี้กำลังเฝ้าดูกีฟีดจากระเบียงสูง ในขณะที่ฟลอร์ดกำลังคิดถึงแผนการที่จะดำเนินการอยู่นั้น มีทหารคนหนึ่งได้เข้ามาส่งจดหมายฉบับหนึ่งให้แก่ฟอร์ด เนื้อหาในจดหมายนั้นทำให้ฟอร์ดถลึงตาขึ้นมาอย่างตกใจความวิตกกังวลที่เผยขึ้นมาบนใบหน้าของเขาทำให้หลายคนรู้สึกได้ในทันที องค์ราชินีทรงถามฟอร์ดถึงความผิดปกติของฟอร์ดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ ถึงฟอสจะตอบกับองค์ราชินีว่าปกติดี แต่มันก็ดูจะขัดแย้งกับลักษณะวิตกกังวลของเขาในตอนนี้ องค์ราชินีถึงจะเอะใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้คิดติดใจอะไรกับพฤติกรรมของฟอสในเวลานี้ ฟอสได้ขอตัวจากมาด้วยอารมณ์ที่ทั้งโกรธและวิตกกังวล หรือว่าคนที่ฟอสต้องวิตกกังวลในตอนนี้ก็คือกีฟีด งานจัดเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่กองพันเหยี่ยวนั้นได้ถูกจัดขึ้น เหล่าขุนนางแม่ทัพนายกองรวมถึงลูกหลานของเหล่าขุนนางก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย กรีฟีด กัต พิพิน จูโด โคคัต และลิเคโดได้ปรากฏตัวขึ้นในงาน จาก6คนที่เห็นนี้ กรีฟีดดูเขาจะเป็นธรรมชาติที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่สมาชิกกองพันเหยี่ยวจะแต่งกายเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงอย่างเป็นทางการต่อหน้าขุนนาง ทุกคนได้ตระหนักว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้มาเหยียบในท้องพระโรงแห่งนี้มันดูจะไกลเกินกว่าที่เขาฝันไว้ แต่เพราะกีฟีดเพราะเขาโอกาสเหล่านี้จึงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แต่สำหรับกัตตอนนี้เขามีอะไรในใจให้คิดกับกีฟีดมากกว่าสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาที่กีฟีดดูจะเป็นที่สนอกสนใจของเหล่าสาวเล็กสาวใหญ่และลูกขุนนาง และกัตก็ดูจะเป็นอีกคนที่เหล่าสาวๆหลายคนสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัตที่ได้รับการยกย่องจากคนทั้งเมืองถึงความเก่งกล้าที่สามารถเอาชนะบอสคอนนักรบในตำนานไร้พ่ายของจูดาได้ กัตที่ดูเหมือนเขาจะไม่ชินกับการถูกซักและตอบคำถาม เขาได้ปลีกตัวออกมาทันทีโดยทิ้งภาระให้กับสมาชิกที่เหลือ และโคคัต เขาก็ดูจะชอบกับสถานการณ์แบบนี้ เมื่อมีคนรักก็ต้องมีคนชังเป็นเรื่องธรรมดา แม่ทัพพยัคฆ์ขาวดูเขาจะไม่ค่อยสนุกกับงานนี้สักเท่าไหร่ ผิดกับแม่ทัพลาบันและแม่ทัพโอเว่น ที่พวกเขามองอะไรอย่างเป็นเหตุเป็นผลไม่มองด้วยความอคติ และด้วยผลงานที่โดดเด่นของกองพันเหยี่ยวก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่น่ายินดี แต่ทั้งคู่ดูจะกังวลกับอนาคตภายภาคหน้าที่ไร้สงครามของกองพันเหยี่ยว เพราะเขาที่รู้จักจิตใจของเหล่าขุนนางในวังแห่งนี้เป็นอย่างดี สงครามที่ตอนนี้ดูจะได้ข้อยุติแล้ว เหยี่ยวที่ไล่ล่าเก่งกาจเมื่ออยู่กลางเวหา ถึงเวลาที่ต้องกลับมาอยู่ในกรงแล้ว กรงที่ชื่อว่าวัง เหล่าทหารเมื่อสิ้นสงครามก็ต้องกลับเข้ากรมกอง กองพันเหยี่ยวก็เช่นกันเมื่อไร้สิ้นสงครามก็ต้องวางดาบปรับตัวเข้ามาอยู่ในวัง แต่ความโดดเด่นของกีฟีดในตอนนี้ มันเปรียบเสมือนกับแสงที่สุกสกาวสว่างไสว ยิ่งแสงสว่างมากเท่าไหร่ เงาของแสงนั้น ก็จะมืดได้ไม่แพ้กัน เหยี่ยวที่ยิ่งใหญ่ในเวหาเวลานี้ ดูจะไม่ปลอดภัยในกรงแห่งนี้ กัตได้หลบฉากหนีความวุ่นวายของเหล่าหญิงสาวลูกขุนนางเหล่านั้นมานั่งพักที่ม้านั่งตัวหนึ่ง แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้สังเกตเห็นใครบางคนผุนผันออกจากกลุ่มสนทนาตรงเข้ามาหาเขา แคสกาในชุดลาตี เธอตรงเข้ามาดึงแขนกัตไปอย่างรวดเร็ว เธอขอใช้กัตเป็นเครื่องมือในการหลบหลีกจากบรรดาลูกขุนนางที่ดูเธอเป็นสิ่งแปลกในกองพันเหยี่ยว การพูดคุยอย่างเป็นกันเองของกัตและแคทกาดูจะเป็นเป้าสายตาของใครหลายคน แคทกาเลยชวนกัตออกมานั่งเล่นที่นอกระเบียง โดยการไปของทั้งสองคนนั้นมีจูโดสังเกตเห็น และดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้ แคทกาที่ดูจะไม่คุ้นชินกับการใส่กระโปรงอีกแล้วเพราะเธอแต่งกายเยี่ยงทหารมาอย่างยาวนาน มีหนำซ้ำกล้ามที่แขนและขานั้นมันมีมากขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการกำศึกที่ยาวนานนั่นเอง ทำให้เธอดูไม่มั่นใจกับชุดที่เธอสวมใส่ในเวลานี้ แต่ถึงกระนั้นแคทก้าก็อดประหลาดใจไม่ได้ว่าเพราะอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้กัตออกงานสังคมแบบนี้ เพราะที่ผ่านๆมากัตจะหลีกเลี่ยงงานสังคมลื่นเริงเช่นนี้ตลอด กัตนิ่งมองดูพระจันทร์ก่อนจะตอบกับแคทก้าว่า เขายังไม่เคยทำอะไรร่วมกับกีฟีดและแคทก้าเลยนอกเหนือจากการรบ งานเลี้ยงครั้งนี้ก็เป็นผลพวงของฝันที่กีฟีดไขว่คว้ามา ทุกอย่างที่กีฟีดฝันไว้ตอนนี้มันค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว และกัตก็ต้องการเห็นสิ่งนั้นกับตาตัวเองสักครั้ง แคทก้าดูจะเข้าใจความหมายกินไนของกัตเป็นอย่างดี เธอถามกับกัตถึงการตัดสินใจอันแน่วแน่นั้น กัตก้มหน้ามองไปที่เงาหน้าต่างที่ตกกระทบลงพื้น แต่ดูเหมือนตอนนี้บทสนทนาของทั้งคู่ได้หยุดลงแล้วเพราะตอนนี้พระราชาได้เสด็จออกมาที่ท้องพระโรง แคสกาได้ชวนกัตกลับเข้าไปที่งานเลี้ยงอีกครั้ง แต่กัตได้บอกกับแคสกาว่าเขาขออยู่ที่ด้านนอกนี้อีกสักพักแล้วจะตามเข้าไป แต่ก่อนที่แคสกาจะเข้าไปที่ห้องโถงนั้น กัตได้เรียกชื่อเธอ แต่แล้วกัตก็ตัดสินใจว่าเขาไม่มีอะไรที่จะพูดกับแคสกา กัตคิดกับตัวเองถึงเหตุผลอื่นที่เขาต้องมาร่วมงานในครั้งนี้ เรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่มีใครเลยที่จะรับรู้นอกเสียจากกรีฟีด ด้านใน องค์ราชาแห่งมิดแลนด์ได้ประกาศข่าวดีแก่เหล่าขุนนางและทุกคนอย่างเป็นทางการ ว่าจูดาได้ส่งทูตมาเจรจาสงบศึกกับมิดแลนด์แล้ว และด้วยผลงานของกองพันเหยี่ยวในสนามรบ พระราชาจึงแต่งตั้งกีฟีดและกองพันเหยี่ยว เข้าเป็นกองทัพของมิดแลนด์ในฐานะกองทัพที่เก่งที่สุดของมิดแลนด์ ภายใต้ชื่อกองทัพอัศวินเหยี่ยวขาวที่นำโดยแม่ทัพเหยี่ยวขาวกรีฟีด อีกทั้งยังได้มอบบรรดาศักดิ์แก่ทุกคนในกองพันเหยี่ยว สิ้นเสียงประกาศของพระราชา เสียงโห่ร้องยินดีก็ดังกึกก้องขึ้น สมาชิกกองพันเหยี่ยวในห้องโถงต่างตกตะลึงว่าอีกไม่นาน พวกเขาก็จะได้เป็นขุนนาง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีนั้น กรีฟีดได้มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง กัตได้อยู่ที่นั่น เขาทั้งคู่ได้ยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ 28 ก่อนจะจากกันไปนะครับบายสีก็อยากฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีในการทำคลิปต่อๆไปด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ